สวัสดีจ้ะสวัสดีนะครับท่านผู้ชมกันด้วยนะเราเรียนเราสู่รายการ
เออ
RozerRose ไม่ใช่โยผมนาย RozerRose นะครับวันนี้เรามาเล่นเพเดสเดอะไฮนะครับกด ready ไปเลยครับ
รีบเหรอครับ
แป๊บแป๊บ
เมื่อกี้เพิ่งเหนื่อยมานะครับ อืม
เอาดับเสียนะ
หลังจากที่เราเล่น Overdue เสร็จนะครับคือผมไม่ได้อัด
เพราะว่าเดี๋ยวผมจะกดผมกดโค้ดผิดนั่นเองนะไม่มีอะไรครับ
แต่ตา
ซึ่งอยู่ดีก็ถูกเฉยเลย
แต่ตา ก่อนนู้น คุณหลอกเขากดผิด
แต่รอบนี้แหละครับ
รอบนี้เราอาจจะยิงกล้องไม่ครบก็ได้
โอ้โห รีทายเลยนะครับ
ไม่รีดิ
Grandpa over here kept talking, so we didn't hear you. Fuck it. Let's just improvise.
มันพูดยาวกว่าเดิมหรือเปล่า
อ๋อไอ้ที่ลงนี่เองด้วย
หนึ่งตัว สองตัว
สอง
สามตัว สี่ตัวห้าตัวหก
สี่
เจ็ด
ห้า ไอ้ทางเดินสองตัวนะ
ทางเดิน
ครบแล้วเก้าตัว
เจ็ด ฮะเก้าตัว
เรียกมีหนึ่งสอง
ลิฟต์มีสอง
สามสี่ ห้า ทางเดินอีกสองก็เจ็ด แล้วตรงนี้อีกเอ่อสองตัวก็เป็นเก้า ดูดีๆดูดีๆ
กูอยู่ทางยาวนะ
อ่ะมีสองตัวใช่ป่ะ
ปะหนึ่ง หนึ่งโอเคหนึ่งสอง ราคาต้องอยู่ตรงไหนอะห้องใหญ่เหรอ
ห้องใหญ่อยู่ช่วยยิงช่วยยิงไป
ตรงนี้ไม่มี
เองอยู่กับข้าวปะล่ะ
ก็ต้องเปิดไมค์ไปเลยนะปาล์มเปิดไมค์ไปบอกเรดี้เลยนะ
อยู่นี่หนึ่งสอง โอ้ยยิงโอ้ยยิงได้ยิงได้เนี่ยเดี๋ยวมาอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่มุมเนี้ยโอเคปะ
เองยิงสองตัวนั้นนะ
ได้ดิ เขียนผิดด้วยตัวทีตัวตัว ปาล์มมีข่าวมีไม่เกี่ยปืนกูรู้ป่ะปืนอะไร
เป็นไร
ไม่เก็บเสียงนะเว้ย
เอาจริงเหรอแล้วยิงยังไงอะ
ยิง ยิงไงยิงอย่างนั้นแหละ
เราเอาปืนอะไรมา
เขาพูดเลยไม่ได้เอา extra ever ไอเท ไออะไรสักอย่าง เฮ้ย
ออกมาเฮ้ย
อยู่ดีมันก็ยืนอยู่ดีมันก็ยืน
รัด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 เลยเดี๋ยวกูไปรัดให้กูมีหก
มีหกเหรอเอานี่นี่เอามาเหรอ
เออกูมากูมา เอามาไงตลาดพอ
ดีดีดีเยี่ยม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 เอามาสเตย์ดอง เดี๋ยวยิงหัวแตกเลย
เฮ้ย เฮ้ยรัดหมดยังเนี่ยที่รัดหมดยังเนี่ย
ยังยังไม่หมดไม่ลืมเอาเอ็กซ์ต้าไอเอ็กซ์ต้ามา เอาเว้ย
ตรงลิฟต์อะตรงลิฟต์ตรงลิฟต์ตรงลิฟต์ก็ยังไม่
ครบยังคุณหมอตรงเนี้ยมา
เดี๋ยวดูตรงนี้ฮะ
แล้วไอ้สองคนทางยาวตรงนู้นน่ะ
สองคนรัดหมดแล้วรัดหมดแล้วรัดหมดแล้ว
เหลือตรงเออเหลือเหลือแต่หมอตรงเนี้ย
กูไม่ได้เป็นเก็บเสียงนะ
เอ้ย โนมามาโนมาตรงนี้ นี่นี่นุนุมาสั่งตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันคนกดให้เองนุมาสั่งตรงนี้
ตรงไหน
หลอกครบยังอ่ะ หมดหมดยัง
กำลังดูให้
หมายหมายถึง
ผมไม่ได้เอาปืนเก็บเสียงมาสักกระบอก
เขาพูดว่า ไอเนี่ยเสร็จยัง
เสร็จแล้ว
หมายหมายถึงเคเบิลอ่ะหมดยัง
เหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง
เหลือหนึ่งเหรอมารัดนี่มารัดตรงนี้มารัดตรงตรงนี้ตรงห้องนี้ ตรงห้องนี้
ไม่นั้นรัดไปหมดแล้ว
ฮะ คุณหมอนะตรงนี้นะ
อ๋อ
หมอตรงนี้นะ
นั้นรัดได้คนเดียว
ก็มัดได้คนเดียวก็มัดคนนึงไง ห้องตรงนี้มันไม่ต้องคุมละมันมันมันต้องพูดละ
Stay down, everybody. Move. Everybody, stay down. Stay down. Stay low. Nobody fucking move. Stay down, everybody. Stay down.
โอ้ตอนนี้เราได้ sniper มาใหม่นะครับ
ไอ้คน คนที่เข้าใหม่
ครับผม
เรียกอะไรอะ
เฮ้ยทำไมรู้สึกว่าปืนปืนเนี่ยไอ้ปืนปืนสั้นมันมันจะคมขึ้นอ่ะ
เรียกอะไรวะ เรียก
Surrender again
กูยังงงเลยว่าเขาพูดถึงอะไร
เหมือนอันนี้มันมันจะแม่นขึ้นนะไอ้ไอ้ไอ้ปืนเก็บเสียงอ่ะ พออัปเกรดแล้วอ่ะ
เฮ้ยหนูหนูไปยิงกาดหนูไปยิงกาด
ไหนอะ
หนูยิงกาดดีที่เดิมแหละ
เอาปืนเก็บเสียงหนูเอาปืนเก็บเสียงแล้วป่ะเอาปืนเก็บ
เฮ้ย เอ๊ะปาล์มดู
มา
เสียงแล้วป่ะ
ตรงนี้ดิไอ้ปาล์มดูตรงนี้ด้วยเนี่ยตรงเนี้ย
ได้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 ไปยิงไปยิงไปยิง
ยิงกาดอะ
ไม่ต้อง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 ไปแล้วไปแล้ว
เรียบร้อย
โอเคอยากลองยิงกาดว่างอ่ะ มามาสั่งมาสั่งหมอตรงนี้เออเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นคนหาไฟให้ไม่เป็นไร ตรงนี้มัด
หนูสั่งไปหนูสั่งไปเดี๋ยวกูช่วยไปไอไอปาล์มหาฟาร์มจะได้เร็วๆ
ตรงนี้มัดเสร็จแล้ว
โอเค
เออแล้วตรงอื่นอ่ะ
ไม่ต้องไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรตรงอื่นรับมันเรียบร้อยแล้ว
ไปดูลิฟต์ให้ดิตรงลิฟต์อะตรงลิฟต์อะ
เออตรงลิฟต์เดี๋ยวมันติ้งปองแล้วมันกดพวแล้ว
ติ๊งต่องติ๊งต่องเดี๋ยวกูวิ่งไปเลยไม่ต้องห่วง
อยากรู้จังเลย ไอ้คนขึ้นลิฟต์มามันรู้ได้ไงวะว่าเรามาปล้น
มันไม่รู้
ก็มันมีก็มันไอไอคนที่มันอยู่ตรงลิฟต์ก็บอกไงแบบเฮ้ยเฮ้ยกูโดนมันมีคนมาเว้ย
มันคงได้ยินเสียงแล้วมั้ง
กดให้หน่อย
นี่นี่นี่
ตามจริงอะอยากเอากระสุนไฟมานะ
กระสุนไฟคือ
ก็แอสเซลไงเวลาแอสเซลได้อะ อืม มันจะได้ไอ้นี่ไม่ใช่หรอ
นี่ขอพูดเลยว่า full stealth นะครับ
กูเพิ่งเห็น
full stealth แค่ครึ่งคือแค่ครึ่งนะ
ครึ่งเดียว
ที่เหลือต้องต้องบู
ไอตอนไอตอนไอตอนหาห้องเนี่ยเราจะไม่รู้นะ
เฮ้ยมีไฟตรงเนี้ย ปาล์มปาล์มไปเช็คไฟตรงนี้ดิ
หมดแล้วหมดแล้วเช็คเช็คเช็คไปเยอะละ
ไหนไหนไหนตรงไหนตรงไหน
เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยมาที่ข้าดิเนี่ย
มันมีให้เช็คอีกเหรอ
หันหลังมาดิ มีมีมีเนี่ย
โอ้ไฟล์มันมันไม่ได้อยู่แค่คอมพิวเตอร์เนี่ย
นี่ฮะมานี่ดิ มานี่มานี่มานี่ มานี่มานี่
เฮ้ยรีบรีบรีบ
เฮ้ยรีบรีบรีบ
ไม่มีไม่ใช่ใช่เรา
เฮ้ยแล้วหมอตรงเนี้ยโหแล้ววิ่งมาสามคนอย่าอย่าอย่าบ้า
มันไม่ลุกมาหรอกนะลุกไปมันก็ไม่ถึงปุ่มหรอก
ดูตรงลิฟต์ให้แป๊บนึง
เฮ้ยห้องห้องใครเปิด ห้องคก
ฮะ
มันขาดตรงไหนกันเนี่ย
โอเค
ทำไมมันมีหลายห้องอย่างวะไฟ
เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ยังมีคนอยู่เลยอะ
ไหน
เนี่ย
ตรงไหนมันสั่งมันสั่งหมอบได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันอยู่ใกล้มันอยู่ใกล้มันอยู่ใกล้ปุ่มปะวะ
มาเดี๋ยวติดป้อมให้ไม่ไม่ต้องกลัว
มันยูซี่ป่าวะปืนเนี่ยใช่
ไม่ใช่มันของเทคนิคเชียนไง
เอ้ยไม่ใช่ดิ อ๋อ
ไปเพย์ด็อกเตอร์ครับ โอเค
อืม stealth เดี๋ยวนี้เรา
แหม
stealth ค่อนข้างสบายนะครับ
ใช่ตอนแรกนี่เอ้ยเร็วๆ
ก็เราเราไอ้นี่บ่อยไหมแล้วไม่ใช่หรอวะ stealth อะ
ถ้ากูกดผิด
ลอง stealth มาบ่อยแล้ว ก็ชินเองอะมั้ง
สวัสดีโซเชียลแคม
Welcome. Let's start the round.
I'm close to the alarm box.
มาเดี๋ยวผมตัดไฟล์ให้ <laughs> ผมนี่มีฝีมือในการตัด
First, let's look at Isolation B.
แป๊บนึงเดี๋ยวกูฟังก่อน
กาด
This man collapsed during his morning jog. We found traces of tetrodotoxin in his blood. He is not responding to any treatment. He's in a state of hypertensive emergency.
What?
ให้ค่าเดานะ สีแดงอะ
สีแดงอ่ะ
กูฟังไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ กูไม่ได้ฟังที่มันพูดไงกูเลย
เดี๋ยวเงียบๆก็ได้อ่า
This man miraculously woke up at the morgue, returning from a prolonged cardiac arrest. He is suffering from narcolepsy. His resting heart rate is well above one forty.
อย่าเพิ่งกดนะขอตัดก่อน
อืม
คิดคิดคิดว่าสีไหน
This man went into a coma-like state, sleeping in his bed last night.
แป๊บนึงสิ ฟังอยู่
His wife brought him in when he didn't wake up this morning. We found traces of tetraodontidae neurotoxin in his blood. However, the symptoms are not undeniable. His resting heart rate is nine.
กูไม่ได้ ฟังเลยอ่ะ
If you need me,
Which นี่เขียนยังไงวะ which one อะ
วิชอะไรวะ
Okay, let's do it.
เฮ้ย มาตัดไม่ตัดไม่ตัดปาไม่ตัดปาไม่ตัด ทันไหมทันไหมทันไหม
ใครกดวะ ได้เลย
มันยังไม่มีใครไปตัดเลยปะโท เอ้า เอาเฮ้ยยังไม่มีใครตัดเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใจลงแล้วดีลงแล้ว
แล้วเวรกรรมแล้วเผลอเอา sniper มาด้วย
มา
วอริเออร์แน่เลย
อยากลอง
มาเลย
แอสเซลเฮีย
ก็รู้ไงว่าแอสเซล
เขาคิดอะไรกันอยู่วะเขาคิดอะไรอยู่เนี่ย
เมื่อกี้กูกดทีพิมพ์อ่ะกูไม่รู้นะ
แล้วไม่มีใครตัดสายด้วยนะประเด็น
แต่กูวิ่งไม่ทันไม่ทันแล้ว
คอคอมมิ่ง โอ้ ไอ warrior แหละกดชัวร์
ไม่ไม่
มันจะมาได้ยังไงเนี่ย ไม่เข้าใจเลย
เพราะข้าไม่ได้กด
มาตรงบันไดเหรอ เออ แล้วกาดตรงตรงบันไดที่ stealth ครั้งแรกอ่ะ มันมันใส่เสื้อสีอะไรอ่ะ
แดง
แดง
แดงเหรอ
เออ
โอเค
แล้วเซนที่การกูหายไปเลยนะ
เออ ใช่ใช่ไอ้ sentry มันหายมันหายไปไหนไม่รู้ อะไรเรามีลูกซองเอ้ย เรามีไอ้นี่อยู่ ไรเฟิล
ข้าไม่ได้เอาไอ้นี่มาว่ะเอ็กซ์ต้าแอมโม
ไม่ต้องมาหรอกมันเปลืองกระสุน
รู้สึกบั๊กจะนี่
ไม่ได้เอาติ๊กสกินมาปัญหา
ปัญหาคือเอาปัญหาคือเอาลูกซองมาเข้าใจปะ
อืมข้าวลูกสอง
อย่างน้อยก็อย่างน้อยก็ไม่ต้องไปบูทเวลาเข้าอ่ะสบายหน่อยนะ
ใครบอกจะจะตั้งป้อมอ่ะตั้งดิ ตบหน้าสะบัดตบหัวแตกไปเลย
ไหนบอกอ่ะ
ออนเดอะดอร์โพลิสคัมมิ่งโอเค
โฮลิ cop coming นี่คืออะไรไม่เข้าใจ มันมันไม่มาหรอกพอพอเราเล่นเป็นด็อกเตอร์
ทามมิ่ง
มันมีแต่คนจะเข้าไปกดเท่านั้นแหละ
อืม
ข้าคิดว่า warrior กดใส่หน้ากาก
ผมนี่จะ อืม ว่างั้นอ่ะ
จะรีบไปไหนวะ
เอาลอง
คนเขากำลังเลือกสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิต
อือหือ
โอ้โห taser โดดมาอย่างนี้ด่าพ่อล่อแม่ได้เลยนะครับ
ไหนอ่ะ สงสัยตาสงสัยตอนที่เล่นโอเวอร์ดิวมัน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 ไม่เคยมามั้ง
ยิง
มันเลยมามาโชว์ตัวในในรอบนี้ อ้าวนับฟิตแล้วไงอ่ะ มันไม่รู้ป่าวว่าเราเล่นเป็นเป็นเป็น cop อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยัดยัดกระสุนอยู่
เอ้า แล้วตอนแรกล่วงไปแล้วไม่ใช่เหรอ taser อะ แล้วมาได้ไงวะ
มันมามันมาเรื่อยๆไม่ใช่เหรอ
มันมาเรื่อยๆไง
ไม่ใช่คือตอนแรกกูยิงตายแล้วนะ
เมื่อกี้เห็นชิวมันเดิน ไม่ใช่ชิวดิ เอ บี ไอ
ตายไป
Be careful ใครไปยิงไอ้นี่กะ
กูกู
civilian
แม่งยิงมั่วเข้าไปเลยดีกว่าไหมเนี่ย
กระสุน sniper มันเจาะมันเจาะเกาะชิวป่ะเนี่ย
ไม่
มันเจาะเกาะนี่
แต่มันดีนะไม่ตาย
ออกมาซิออกมาซิชิวออกออกมาก็จบแล้วชิว
ยิงได้ยิงขี้แตกวะ เออ เป็นตัวล่อให้ไม่ต้องกลัว
ทำไมกูรู้สึกว่ามันเป็นตัวรอดเลย
ชิล we got the shield อ่ะ ชิล we got the hill sniper นึกว่าจะยิงเจาะคนนะเนี่ยแม่
เชื่อกูเว้ยอันนี้แน่นอนเชื่อกูว่าบอท บอทซิมเพิลอันนี้แน่ นั่นไงอีกแล้ว
ถ้าไม่ใช่ล่ะ
เอฟ บี ไอ coming โอ้น่ารักจัง
กูนี่ยิงเอ็มบีไออ่ะ
แล้วถ้าไม่ใช่ล่ะ
เอฟ บี ไอ ก็แค่กากตัวหนึ่งอะ
สว่างเนี่ยน่ากลัวกว่าเยอะ
อืม
หรอแล้วที่เอ็งเปิด
งานทำไมยิงตูดยิงยิง
เชื่อกู
แล้วที่เอ็ง
ยิง
ว่าจิต
เปิดมันไม่ใช่ล่ะ
ยิง
จิตสัมผัสจิตสัมผัสคือประตูนั้น
เออลืมไปว่าเอ เอฟ บี ไอ บอกเอ้ยหยุด นิ่งนิ่ง นิ่งนิ่ง อ่ะอ้าว
อ๋อตกตายเลยทีเดียว
มันนอนเลย เผลอไปยิงมันไง
เอ้า
เช็คเขาไปเช็ค
โถไปยิงคนอีก
ไม่ใช่
เอ้ยตายไปซะ นี่เชื่อเลยอันนี้เอา เชื่อไหมสามอันครบ
ไม่ครบหรอกเชื่อกูวันที่สองนั่นแหละ เพราะกูจำได้อันสุดท้ายมันไม่ใช่ไอ้สีน้ำเงินมันไม่ใช่
อ้าว
พวกเองยิงคนยังอ่ะ
ยังเลย
โอ้ยิง
เนี่ยเนี่ยจะ
ยิงไปสองคน
คนด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวจะได้ได้ยิงแล้วเนี่ย คนมันยืนล้มทับไอ้นี่ไอ้ตำรวจมันล้มทับ คน เออพอคน พอคน พออัปเกรด ปืนปืนอะไรวะติดอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
ตัดเหรอ
เทเซอร์บอก
ไม่บอกกันเลย
โฮชีตเลย
โอ้โอ้ มาเยอะมากเลยเพื่อน
อู้โอ้อู้ Jesus Christ
โอ้ no โอ้ Jesus โอ้ บ้าไอ้สัตว์
เอ้าเฮ้ยกลากล่วงไป
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
ล่วงไปเพื่อน
มือสตาร์ทง่ายฮะ
จะวิ่งทำไมเนี่ย เฮ้ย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 ไอ้เขียวไอ้เขียว
เขี
น้องสปินเนอร์เซล
พี่โอ้
ยิงมาแล้วยิงมาแล้วยิงอยู่ เอ้าโหคน ยิงเข้าไปเต็มหลังเลยแอนเลย
แอนเลยหลังคนแอน
โอ้ what the fuck
ปีนลงมาทำไมปีนลงมาทำไม
ปีนลงมาตายกันทำไม
ขอกระสุนแล้วกันนะ
เฮ้ย
วิ่งโดนหมดแล้วนะ
เฮ้ย
ไม่เคยได้เลย เฮ้ยอย่าโด ทำไมต้องโด ทำไมต้องโด ทำไมต้องโดทำไมต้องทำไมต้องเป็นโคเกอร์โคเกอร์
ใครล่วงอ่ะ ตามอ่ะ
โคเกอร์เตะ ตายยังโคเกอร์
ตายแล้วตายแล้ว
ตายแล้วมั้ง
โอ้ชิลปาร์ตี้ชัดๆ โอ้โหชิลปาร์ตี้
เกิดมี rocket launcher นะ
ขอสักขอสักนัดได้ไหม
ยิงไปแล้ว
บุ้มหายไปหมดเลยเนี่ย
นัดเดียวล่วง โอ้โห ลงมาอะ สไลด์สไลด์ลอดด่าน
ลงมาอย่างกับสวาดเลย
เฮ้ยเฮ้ยชิวชิวชิว
ยิงอัดไปแล้ว ใครมันอยู่ข้างหลังวะ
เราแค่มาเอาเลือดมันเองนะ ทำไมต้องมาทำร้ายพวกเรา
เออ
อย่าทำร้ายกันเลยอย่าทำร้ายกันเลย
มากันยังจะ
มันก็แค่เลือด
เออ
เออ
เลือดราคาแค่ยี่สิบล้านเองเพื่อนไม่มีเลย
เออยี่สิบล้านบาทเองเลือดแค่เนี้ย ยิงไปสิ
ตั้งป้อมยิงแล้วอืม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  รู้จักบอกคอกเกอร์ฮะ
รู้จักบอกดงกระสุน
ชิวยิงไข่ไปละ
โหลดแป๊บ
กระสุนเหลือเจ็ดนะโอเทเซอร์โอเทสเตโอ้โอ้อู Jesus Christ
สไลด์ไปทำไม
ทำไมเขามัวแต่บ่นทำไมเขาไม่ช่วยเรายิง
อืมลงมาแต่ละตัวนี่ ธรรมดา
เราขอโทษ
ลงแต่ละตัวนี่โหดร้ายทั้งนั้นเลย
ลงมาทำไม ลงมาทำไมนอนไปดินอนไปนอนไปนอนไปดีๆโอ้ยบูโรเซอร์ไม่ใช่ดิ
อืม อย่านะเห็นต้นไม้เป็นบูลโดเซอร์ใช่ไหม
เปล่าหรอกเห็นกาดเยอะๆมันเป็นบูโรเซอร์
โอ้โห นี่ตำรวจแล้วอะไร ตำรวจกูคิดว่าหนอน
ที่หลอกยิงโคตรมันเลย
มาซะเยอะเลย
ขอโทษ
ใครก็ได้วางดอกกระสุนหน่อยดิ
เร็วเร็วเร็ว
ห้องห้อง ห้องนี้แหละ
ที่จะแมรี่แบ็คอะ
วันนี้แบ็กปาล์มเก็บเลย
Take him out Taking target
กระสุนยังไม่หมดหรอก
อะไรแล้วบนอะไรบนอะไรข้างบนนั้นน่ะ ลงมาดิแน่จริงลงมาดิเออเฮ้ยบูโรเซอร์วะนี่
ใช่ปะ
เปิดอันที่สามครับผม ใช่เหรออุ้ยใช่เย็ดกูเก่ง
ปลาหรอกมันฟุก
อืมปุ๊บ
กูจำได้ว่าสุดท้ายมันไม่ใช่แล้วกูก็
ฟันดิเออ แตกวะแตกวะ
แตกเสียงเหมือนแตกเลย
หมุนนานมะอันนั้นอะ
หมุนอยู่เพื่อน
ได้ละได้ละหนึ่งอันอ้าวแตกเฉยเลย
แตก
บอกว่าได้อยู่ดีก็แตก
ได้แตกอุ้ยโคเกอร์
โอ้ยิงเข้าไปอัดเต็มหน้าเลย ผมนี่ผมนี่ยิงกระบาลเลย
ผมผมนี่แตกเต็มเครื่องเลย
ทำยังไงถึง หลอดเลือดจะไม่แตก
นะก็ก็โชค
ก็ดวง
ไปทำบุญเยอะๆครับ
ใช่ปล่อยนกปล่อยปลาเว้ยมันจะได้เลือดที่ดี
โอ้โหเอฟ บี ไอ หรืออะไรวะเนี่ยมาเป็นกองทัพเลยมึงเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยนี่มัน Cloaker อืม Cloaker บ่
ยิง ทิ้งยอม
ไม่ไม่ต้องมัดหรอกคนอะมัดไปมันเดี๋ยวมันก็ แว้งกัดเรา เหมือนหมาแหละ
อื้อหือ
Down on the ground. Right down on the ground.
On the fucking ground
โอ้โดกระสุน
โอ้โห
เอ้า
Cloaker
โอ้โหพี่บอกเอ้ย
ยิงไม่ถึงสองแม็ก
เอากระสุนไปอีก
<laughs>
เขาเรียกว่า
เร็วจริงๆ
ได้ข่าวว่านูก็วางกระสุนไหมเหรอ
เปล่ายังไม่วาง
แตกอีกแหละ อะไรอะไรก็แตกก็แตก
โอ้ยมันจะแตกชาติหน้าไหมฮะ
เฮ้ย อันนี้ได้อะ
อ่ะ
อ้าว ได้ก็บ้าแล้ว เฮ้ย ทำไมพวกเรามันดวงซวยดวงกุดกันขนาดนี้เนี่ย
ได้ก็เฮียเลย โอ้ ดูมันต้องไปไหนหมดวันนี้ก็ดูไม่ค่อยดีอยู่
แต่ก่อนหมุนครั้งแรกแตก เอ้ย หมุนหมุนครั้งแรกผ่านดิ
ยิงคนแม่งเลยเดินของทางที่หมาย
เออ เอ็ม สามศูนย์หก รอ วี เอสรอ
เฮ้ยได้ว่ะ
เฮ้ยได้แล้ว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 เก็บเลย
ได้ได้
ต้องต้องการสองอันเว้ย
ได้ตังค์แล้ว
ต้องการสองอัน
เดี๋ยวเดี๋ยวทำงานนี้ให้
เออ เอาเว้ย
Hands up motherfucker มันร้องกันซะ
คอเดอะเออเตอร์เลย
ไปคอเลยไปคอเลย
ได้บัตร sample มากี่อันแล้วเนี่ย
เดี๋ยวโอเคเป็นรู้ได้โอเคป่ะ
ได้ โอเค
ปามา
ไม่ได้ อ่าได้ละ
เดี๋ยวเดี๋ยวกู
ยังยังยังเดี๋ยวเดี๋ยวรอปั่นอ่ะเดี๋ยวรอปั่นอ่ะอันที่สองอยู่ อย่าแตกนะเพื่อน อย่าแตกนะ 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 ก่อนแตกอะต้อง
smoke bomb
ต้อง
ก่อนแตกต้อง smoke bomb
ทำไมมันอยากรู้ว่าทำไมปืนกล
แตก
อันนี้ก็ลงมาสักแหม่
ไอ้ปืนลูกซองของ แอคเซา อ่ะ มัน มันไม่เหมาะกับการยิงแบบตัวตัวเว้ย มันเหมาะกับการยิงหน้ามากกว่า
ยิงหัวแตกอะถูกเลย
โอ้โห ทำไมข้างนอกมันเยอะอะไรขนาดนี้ เยอะจัง ไอ้พวกเฮแตกแหละ
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
โคเกอร์โคเกอร์
หัวแตกอะ
คอกเกอร์
กด F กด F ไว้กด F ไว้กด F ไว้
เอนาชิวอ่ะ ไอ้นี่นัดเดียวยังไม่ตาย
ตอนนี้ต้องผ่านละ
กูนี่กาดจากแลมโบ้
ตายตาย เออ ตายแล้ว นี่กาด นี่ตำรวจจริงใช่ไหมเนี่ย แลมโบ้ป่ะนี่
กูนี่แลมโบ้เลยอ่ะ
แลมโบ้ด้วยนะ
อัดเข้าไว้ อัดเข้าไว้ในหมอกนี่แหละ
คือ คือ กูคิดยิงเอาค้างก็ลากแล้วตอนเนี้ย
อือฮึ ไม่มีกระ ไม่มีปืนที่เอาไว้ขะยิง ยิงค้างเลย ต้องไปเล่นสายแอคเคาแล้ว
What the เฮ้ยชิวชิว
เฮ้ย what what the fuck
เวลเก้าสองแล้วครับ
อืม เอาเว้ย เอาเว้ย ตอนนี้นุ้จะทำไอ้ ไอ้สถิติโลกนะ คือการ เมื่อไหร่จะได้บัตร เมื่อไหร่จะได้บัตร บัตร เอ้า
โอ้โหพ่อมึงตาย
ลื่นมากลื่น ลื่นเลย
ตรงนี้เอง
หนูหนูระวังนะเวลเพย์เขาด้วย
ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว กำลังไปเอาบัตร โอ้ย ไอ้นี่ขี้แตกหนองในออกแล้วเนี่ย ไอ้คนไอ้คน
อ้าวยิงลิฟต์ทำไมวะเนี่ย
ทำไมมันเยอะจังวะทำไมมันเยอะจัง
กูนี่ยิงลิฟต์ซะเละ
ทำไมมันเยอะจัง เฮ้ยอันนี้ได้อันนี้ได้
สี่ ทำไมลิฟต์มันช้าเหลือเกิน
กูไม่เข้าใจเว้ย
ลิฟต์หรืออะไร
ถ้าเป็นกูเนี่ยกูจะหยิบเลือดแล้วกดลิฟต์เลยเว้ยแต่ทีนี้ก็เอาไปปั่นข้างนอกเอา
ไม่ใช่เป็นค่านะจะหยิบจะหยิบเครื่องปั่นอะไปพร้อมกัน
เฮ้ยได้แล้วได้แล้ว ได้แล้ว
เออว่ะเออรอลิฟต์รอลิฟต์รอลิฟต์ห้ามดาวรอลิฟต์
โอ้ยสิบสอง อีกอีกกี่ชั้นแปด
ทำไมลิฟต์มันช้าจัง
เดี๋ยวก็มาแล้ว
เออถ้าเป็นคนถ้าเป็นของของที่อื่นนี่ ฟึบฟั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 บ
ของจริงไม่ใช่เหรอ
เออถ้าเป็นของจริงนี่แป๊บเดียวแล้ว
อันนี้ของ อืม ลิฟต์มึงติดอะไรอยู่เนี่ย
ติดขี้เปล่า
อ้าวขี้อีกแล้ว
ของกูนี่ไม่เคยได้ดีสักอัน
วันวันนี้ขี้อย่างเดียวเลย โอ้ยเอ้ยตรงนี้เอง
เฮ้ย ข้างหลังมึงอะนุข้างหลังมึงอะนุ
ซ้ำสองรอบแล้วเนี่ย โอ้ยเออเชซ่เชซ่บ่ฮึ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 
โอ้โหไม่ใช่
ฮึ
taser วะเนี่ย
บูโรเซอร์อะ
มามีมีมีนี่ เออ sniper บ่ sniper บ่
ผมนี่ขำเลย
<laughs> ผมนี่ได้ผมผมนี่ได้บัตรโอเคเลย เอ้ยชั้นหกแล้วชั้นหกแล้ว
ชั้นหกแล้ว
ผมนี่ฉันรักเธอเลยอู้
ชั้นห้า เกี่ยวอะไร
เจอบลูเซอร์นี่ก็แค่
On the go
อืม ไม่ต้องแล้ว
ไม่ฟังไม่ฟัง
ยิงแม่งเลย
มาเปิดแล้วเปิดแล้ว
ไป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 
โนเตรียมโนเตรียมงัดนะ
อืม
หนูมี crossbar หนูเตรียมงานหนูใช่ไหมรู้
รู้
อ้าวเราอ้าวอยู่ดีก็ได้ crossbar เฉยเลย
เฮ้ยไอ้ใส่สิ
ใส่เซ
ปลาเมื่อ
เฮ้ย
ใส่ไปแล้ว ของนู้นนู่นของวอริเออร์
โอ้ยเออไม่เก็บ
Hey, Wolf, come with me. Yo, Wolf,
รอก่อน
with me. Yo, Wolf.
วอริเออร์ just put in there
วอริเออร์เออวอริเออร์
เรียบร้อยถ้าใส่
เออ
ถ้าลืมกดเอามา
เย่เย่
เนี่ยรอละรอละโอ้ย
เฮ้ยอย่าบังดิอย่าบังอย่าบังอย่าบัง
เนี่ย กดดิกดลิฟต์ดิเออเฮ้ย
กูก็สงสัยทำไมไม่โกรธกัน
ทำไมลิฟต์มันมี up กับ on นะ มาดูลิฟต์ตรงนี้ดิ up กับ on
ดูนู้ดิ
โอ้ไปชั้นสิบสามครับผม
ดาวไม่ใช่เหรอ
ไปชั้นนี้ครับผมผมจะไปชั้นผมจะไปชั้นนี้ผมจะไปชั้นนี้
ชั้นที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
นี่ผมจะไปชั้นนี้ผมจะไปชั้นนี้
กูหาชั้นสามสิบไปเจอเลย
<laughs> หายไป
อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่นี่ไง
หายไปเพราะกระสุนเลย
ทำไมมันพิบ
ลิฟต์ใกล้ตกยังเนี่ยตกอะไรคะ
missile มา
อย่าตกแล้ว
ยิงกระสุนออกให้หมด
บ้าไอ้สัตว์
อุ้ยโลกสั่น
เตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมตัวไงทำไมทุกคนมี crossbar แต่กูไม่มี
ตัวประกอบไง
อะไร
โอ้ประกอบเฮียอะไรยิงคนเป็นสิบเลย
ตูม ตูมดิ เร็ว ตอนนี้สามคนกำลังจ้องอยู่
เร็วๆนุนุนุครับเตรียมตัวนุถอยมาหน่อย
อืมงัดงัดงัดก่อย อ่าเสร็จก่อนว่ะขอโทษ ตอนนี้ไม่สนแล้วว่าอะไรเสร็จก่อนเสร็จหลังจะเปิดจะเปิด
วิ่ง
อ้าวซอมบี้ attack attack on ยาว
โอ้
ไปสิไปไปไป
วิ่งวิ่ง
ไปไปไป เย่
ห้านาที ผ่านแล้ว
มันเดินเลาะมันเดินอ้อมได้กูก็โดดข้ามตั้งหลายรอบ
อ้าวมันอ้อมได้เหรอไหนตรงไหนอะ
เออ
จริงเหรอ
เออน่ะเออ
จริงเหรอ
Come with me. Oi, Charlie! Come with me. Hey, Hoxton! Come with me! Hey, Darling!
ปาล์มปาล์ม level up แล้วครับ
ยิงคนไปได้หนึ่งคน
And blend into the crowd.
ถ้ายิงสองคนเลยว่ะ
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะฮะเดี๋ยวไปเจอกันเพเดหรือคลิปหน้ากับการปล้นสุดบ้าระห่ำเกรียน ของพวกเราได้ใหม่นะครับ
ครับ
บ๊ายบายครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ